สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกคนนะครับ ผม Anut Channel Anut ช่องชอบทำชอบปลูกรักธรรมชาติ วันนี้มาแชร์ประสบการณ์ครับ ฝนตกบ่อยปลาตายครับ เป็นสระใหม่ครับสระใหม่ เป็นสระใหม่แล้วก็ น้ำก็ยังขุ่นอยู่ครับ ฝนตกทุกวันเอาปลา ลูกปลานิล แล้วก็ปลาทับทิมมาปล่อย ตื่นเช้ามาก็เห็นมันตาย ดูหลายๆช่องเขามีประสบการณ์บอกว่า ใช้นี่ครับ เกลือครับเกลือเม็ด เกลือเม็ด กับปูนขาว ซื้อมาอย่างละกิโลครับ ปูนขาว แล้วก็เกลือเม็ด หรือเกลือป่นที่เราต้มกินนะครับ เอามาใส่ เพื่อลดกรดของน้ำ ดูว่ามันจะ ได้ผลหรือเปล่า ปลาตายบ่อยครับ เขาบอกว่าใช้เกลือ หว่านไปเลย หว่านไปในบ่อปรับ กรดของน้ำฝนตกปลาน็อกน้ำครับ ตกทุกวันเห็นลูกปลาตายทุกวัน สงสัย ก็ดูหลายๆช่องจากผู้รู้ เรามือใหม่ต้องเรียนรู้ ดูไปเรื่อยๆครับนี่ครับ บ่อไม่กว้างครับ เล็กๆกระหัดเอาผ้าแยง ล้อมรั้วไว้ด้วย กว่าปลาใหญ่เข้ามากินปลาเล็ก น้ำขุ่นครับบ่อใหม่น้ำใหม่ น้ำยังขุ่นอยู่ ปลาก็เยอะนะครับ เลี้ยงลูกปลา เอา ต้นข้าวที่เกิดจากทุ่งนามาปลูกรอบๆสระไว้ด้วย เวลาต้นข้าวโตมา จะได้เป็นที่ร่มของปลา ปลาก็จะเป็นอาหารของปลาด้วย มือใหม่มือใหม่ เรียนรู้ครับ บอกใช้เกลือ เกลือเม็ด ครับ ปลาก็มากินแล้วครับ ปลาเยอะอยู่ ปูนขาวเราต้อง ใส่ถังใส่น้ำแล้วก็ มาจับหวานนะมันจะเป็น ฝุ่น ปลิวว่อนเลย ประสบการณ์มือใหม่ จากผู้รู้ดีๆก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับ ทำยังไง ระบอใหม่ น้ำใหม่ทำยังไงจะไม่ให้ปลาตาย ใช้วิธียังไง ผม ใครมี